วิดีโอนี้เป็นวิธีใช้ yashica zoomate 80 นะครับ อันดับแรกต้องใส่ถ่านก่อนนะครับ เปิดฝาถ่านตรงนี้ครับ ดันออก แล้วก็ยกขึ้น ถ่านใช้เป็น 2A นะครับ เดี๋ยวทางร้านจะแถมไปให้ด้วย ใส่ถ่านให้ตรงขั้วนะครับ ใส่เสร็จแล้วก็ปิด กดเปิดเครื่องปุ่มแดงนี้นะครับ กด โอเค แล้วก็เปิดที่ใส่ฟิล์มก็เปิดตรงนี้ครับ ที่เปิดอยู่ข้างๆ กดลง ฝาก็จะเด้งออกมา แล้วก็ฟิล์มขนาด 35 มิลทั่วไปครับ ใส่เข้าไปทางขวา แล้วตรงนี้นะครับ แกนเนี่ย ต้องหมุนให้เจอหนามเตยอันนี้ครับ หมุนให้เจอหนามเตยแล้วก็เอาฟิล์มหางฟิล์มตรงนี้ไปเกี่ยว เกี่ยวแบบนี้ พอเกี่ยวได้แล้วก็ปิดฝา ถ้าขึ้นเลข 1แปลว่าพร้อมถ่ายแล้วนะครับ ถ่ายรูปแรกได้เลย เดี๋ยวผมจะ test แฟลชให้ดู ถ้าไฟเขียวกระพริบแบบนี้แสดงว่าแฟลชยังชาร์จอยู่นะครับ รอสักครู่ นี่ถ้าไฟเขียวติดแปลว่าถ่ายได้เลย อันนี้กดครึ่งเดียวนะครับ กดครึ่งเดียวจะมีไฟเขียวติดแปลว่าสามารถกดถ่ายได้เลย กดแล้วก็แฟลชจะติด นี่ครับ แล้วก็กดเต็มๆแฟลชก็จะติด อันนี้จะรันไปเรื่อยนะครับ จนหมดม้วน หมดม้วนแล้วฟิล์มจะกรองกลับเอง นี่คือซูม ปุ่มซูมเข้าซูมออกนะครับ นี่คือโหมดแฟลช อันนี้ถ่ายภาพคนตอนกลางคืน อันนี้ปิดแฟลชแล้วก็โฟกัสเป็น Infinity อันนี้เป็นโหมด auto ครับ ถ้าแบบว่ามือใหม่ก็ใช้โหมด auto ไปก่อนก็ได้ครับ มันจะถ้าเวลามืดแฟลชจะเปิดให้เองครับ โอเคครับ ก็อันนี้คือตั้งเวลา มันจะมีเวลานับถอยหลัง 10 วินะครับ โอเค พอไม่ได้ใช้ก็กดปุ่มแดงเพื่อปิดนะครับ